สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่าน ชมกันตอนที่โค้งเข้าชุมทางเขาชุมทอง อ้อม
จากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
สวัสดียามเช้า ที่สถานีราชบุรี บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวจะได้ดู สะพานครึ่งจุฬาลงกรณ์ อีกสักครู่ ก็ขอสวัสดี มิตรรักแฟนรถไฟ ทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม ทั้งทาง เฟซ ทางเพจ ชาว TikTok และช่อง YouTube Channel ช่องของฉัน พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุคแปดศูนย์ บุญโชคมนัสสิริ กับ คลิปตอน บ้านนอกเข้ากรุง ก็ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการเดินทางของฉัน ที่ จะเข้าไปใน กรุงเทพเพื่อจะพามิตรสหาย ล่องกรุงเทพกันและนั่ง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ที่กำลังดังอยู่ ทุกวันนี้ครับ นี่ก็คือสะพานขึงจุฬาลงกรณ์ครับ มีแม่น้ำแม่กลอง แสงอาทิตย์ยังไม่โผล่จากฟ้า หยิบยกนำให้สหายมิตรรัก แฟนรถไฟได้ชมกันครับ ตอนนี้ก็ วางราง เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วางนานแล้วครับราง ก็เป็นการก่อสร้าง รู้สึกว่าจะตกสักปี เห็นจะได้ เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบ้านโป่งกับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก ขณะนี้เวลา หกนาฬิกากับสิบเจ็ดนาที ทำชันชาลาสวยมาก ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แถว สถานีบ้านโป่ง มุงหลังคาแล้ว โอ้โห มุงหลังคาแล้วบ้านโป่ง สะพานลอย สะพานลอยนี่ยังไม่เสร็จ ใส่คงจะสร้างลิฟต์ด้วย ก็น่าจะคล้ายๆกับ ราชบุรี อ่าสร้างที่นั่งแล้ว บ้านโป่ง ดูตอนโค้งหน่อย อืม สวยงาม พระรามแปด สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีนครปฐมครับ ตอนนี้ก็หกนาฬิกากับ ยี่สิบนาที โค้งยาวๆ ครับเดี๋ยวไปดู คลิปวิวริมหน้าต่าง ในยามเช้ากันต่อไป ขณะนี้หกนาฬิกากับสี่สิบสองนาทีขบวนด่วนที่แปดหก กำลังจะเข้าสู่ สถานี นครปฐม ก็ตรงนี้ก็มีการก่อสร้างกันครับ อุโมงค์ลอด ตอนนี้ก็ คืบหน้าไปเยอะตอนนี้นครปฐม สถานีนครปฐมก็ สร้างชานชาลาสูงครับ ยาวเหยียดกันเลยทีเดียว แต่ก็มาขาดท่อน ตรงนี้ อนาคตข้างหน้าน่าจะยาว มาถึงตรงนี้ครับ นี่ก็คือสถานีหลังใหม่ ใหญ่โตอลังการงานสร้างมาก
โปรดทราบที่นี่สถานี นครปฐม ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอบอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ขบวนด่วนที่แปดหกออกจากสถานีนครปฐม ในเวลาหกนาฬิกา สี่สิบเอ็ดนาทีขออภัยครับสี่สิบเก้านาที โอ้คนไม่ค่อยมีเลยอะ ก็อนาคตต่อไปก็น่าจะโดนย้าย เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีศาลายา จะไปดูคลิปกันต่อไปครับ เทนเดอร์ ธนบุรี นครปฐม กับสถานีศาลายา ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกากับ ยี่สิบเอ็ด นาที
สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสาร
สถานีต่อไปน่าจะเป็นสถานีบางบำรุง และจะยาวไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ คาดว่าจะถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ได้ประมาณ แปดโมง แปดโมงครึ่ง คาดว่าอย่างนั้น จะไปดูคลิปกันต่อไปครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบแปด นาที ขบวนด่วนที่ แปดหก ออกจากสถานี บางบำรุงครับ สถานีสุดท้าย สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เดี๋ยวเรา จะไปเจอกันที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เพื่อที่เราจะต่อไปที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง จะไปที่ไหนนั้น ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องฉันด้วย ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้ มีหลากหลายคลิป มีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดหก ขึ้น สู่ยกระดับ ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ก็อีกสักครู่ประมาณ สิบ นาที เราก็จะถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ นำให้สหายได้ชมกัน แม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามจริงๆครับ ก็จะถึงบางซ่อนแล้ว ก็จะไปต่อ ใครที่จะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ มาบางซ่อน บางซ่อนแล้วก็ไปเตาปูน ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็ต่อยาวไปท่าพระ แต่ฉันก็คงไม่ต่อ เพราะฉันมีเป้าหมายรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ไล่เข้าสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีหรือสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ดูที่ว่าจะไปยังไงกับบ้านนอกเข้ากรุง จะไปเจอกันที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวพาล่องกรุงเทพ ไล่เข้าสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีหรือสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ดูที่ว่าจะไปยังไงกับบ้านนอกเข้ากรุง จะไปเจอกันที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวพาล่องกรุงเทพ นี้เราก็ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
โปรดทราบ
หาทางลงไม่เจอ
ขบวนรถที่หนึ่ง ขบวนรถไฟฟ้า สายสีแดง สถานี
ไปครับ บ้านนอกเข้ากรุง